คนมันถนนน่ารักมากเลยเล็กๆแล้วก็เป็นทางลาดลงไปด้วยนะ ไปดู ก็เป็นบ้านพักเป็นอะไรหลายอย่างนะ ทุกคนมัน ความ ถ้าไม่มีจริงครับความบังเอิญไม่มีในโลกนี้ ถ้าไม่บังเอิญใช่ไหมก็คือ ก็จะเป็นเขา สา ทุกคนงงมากอยู่ดีก็มาโผล่ที่วัดนะ อันนี้เขามีคนเดินเข้าไปในวัดนะ เราเดินไปตามไปดูเขามีอะไรนะ เนี่ยวัดนะครับ วัดจุงโค โซลินทาราม มีพระท่านนั่งสมาธิอยู่ข้างในนะครับ พระนั่งสมาธิอยู่ข้างในวัดอ๋อมันเป็นทางเชื่อมไปอีกถนนหนึ่งตรงนี้ครับข้างหลังวัดเนาะ ก็เป็นร้านอาหารฝรั่งเศส ร้านอาหาร ธรรมดาเนี่ยแต่ว่าเป็นคนฝรั่งเศสเข้าเยอะ เยอะมากเลย